สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำดอกทิวลิปแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะ แบบนี้ค่ะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่65เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ พับครึ่งริบบิ้นมาให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ พับครึ่งริบบิ้นมาให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ้ว รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ คล้อง เส้นที่2นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐาน8กันนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างค่ะ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างขวามือตรงนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ฐาน8แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบน4เส้นนะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่4เส้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้ค่ะ วางลงมา แบบนี้เลย หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ วางลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะทำจนกว่าริบบิ้นจะหมดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยริบบิ้นเขาก็จะหมดแล้วนะคะ เราจะให้ด้านบนตรงนี้นะคะ เหลือริบบิ้นแค่3เส้นค่ะ เราจะวางเส้นนี้นะคะ ลงมา แบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางลงมาแบบนี้ จับริบบิ้นยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ปัด3เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังแบบนี้ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะ ออกมานิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ดันตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ เราจะเอาริบบิ้น3เส้น สอดเข้าห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3นะคะ เส้นนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่2สอดผ่านห่วงที่1มาโผล่ห่วงที่2นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่3สอดผ่านห่วงที่1ห่วงที่2ให้มาโผล่ห่วงที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราปล่อยมือค่ะ ริบบิ้นจะยุ่งๆแบบนี้เลย เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาได้ลักษณะนี้เลย เราก็จะค่อยๆดึงริบบิ้นนะคะ ให้กระชับนะคะ ทั้ง8เส้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ จะมาไว้ในมือนับไป ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 ค่ะ เรานับมา4เส้นนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4 แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ด้านล่าง แบบนี้เลย จับไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่2 จับริบบิ้นมาไว้ในมือค่ะ นับไป 1 2 3 4 เหมือนเดิมค่ะ นับมา4เส้นเหมือนเดิม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4ค่ะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ นับไป1 2 3 4เหมือนเดิมค่ะ นับมา4เส้นเหมือนเดิมนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ นับไป1 2 3 4วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ด้านบนเราจะเหลือริบบิ้นอยู่4เส้นแบบนี้ค่ะ เหลืออยู่แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ดึงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่2สอดช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ ช่องที่2ถัดจากเส้นที่1นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่3นะคะ สอดเข้าช่องเดิมค่ะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่3นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่4ค่ะ สอดช่องเดิมนะคะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ ช่องที่4นะคะ เขาจะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ 4เส้นนะคะ เราก็ดึงค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ จะได้ประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3ค่ะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงนิดนึงค่ะ เบาๆนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ด้านบนเราก็จะได้ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบกันนะคะ ทำกลีบด้านนอกตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ จับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ ข้าม1เส้นนะคะ มาสอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราจะสอดด้านหลังแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จับตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ดึงรวมไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ เส้นนี้ เส้นนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้เลย ข้าม1เส้นนะคะ สอดตรงนี้ จับตะแคงแบบนี้ค่ะ สอดแบบนี้เลย ริบบิ้นจะโผล่ลงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลีบรวมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจัดทีหลังนะคะ ดึงรวมไว้แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลย ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วชี้แล้วกดตรงนี้ลง แล้วก็ดันนะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ จับตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่6นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดช่องตรงนี้เลย จับตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่7 พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่8ค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ด้านข้างเราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราก็ จะจับตะแคงแบบนี้ค่ะ จะสอดเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ พับนะคะแบบนี้ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้เลยนะคะ รีดตรงนี้นะคะ รีดตรงนี้นิดนึงค่ะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าด้านบนเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ จะดึงนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ ดึงนิดนึงแล้วก็ พับนะคะ สอดนะคะ แบบนี้เลย ใช้แหนบช่วยดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ รีดตรงนี้นิดนึงค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ พับนะคะ สอด ดึงนิดนึงค่ะ พับนะคะ สอด ทำจนครบทั้ง8เส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย ด้านบนเราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ตัดออกทั้ง8เส้นเลย ตัดแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็ จะจับแบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยหมุนเหรียญลงไปนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ